สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาเล่าเรื่องรามเกียรติ์นะครับ โดยเริ่มแรกนะครับ เป็นการเกริ่นนำของเรื่องราวของรามเกียรติ์ครับ โดยมียักษ์ตนหนึ่งนะครับ ชื่อว่าหิรันตยักษ์นะครับ ได้รับพรวิเศษจากพระอิศวรนะครับทำให้เกิดความกำเริบเสิบสานอยากครองโลกนะครับ ก็เลยได้ม้วนแผ่นดินนะครับ หนีบไว้ที่รักแร้นะครับ แล้วก็ลงไปยังเมืองบาดาล พระอิศวรเนี่ยจึงได้ให้พระนารายณ์อวตารไปเป็นหมูป่าเผือกมีเขี้ยวเพชรไล่ขวิดยักษ์หิรันตยักษ์จนตายนะครับ ต่อมานะครับ พระนารายณ์เนี่ยต้องการสร้างทายาทนะครับ โดยได้กำเนิดเป็นท้าวอโนมาตันนะครับ และได้สร้างเมืองชื่อว่ากรุงศรีอยุธยาธาราวดีครับ ก็คือเป็นต้นกำเนิดเป็นต้นตระกูลของพระรามนะครับ แล้วก็ตัดไปนะครับที่เมืองลงกามีต้นตระกูลคือสหบดีพรหมนะครับ ได้ให้ท้าววิษณุพรหมเนี่ยมาเนรมิตเมืองนะครับ ก็มีคนปกครองเมืองนะครับ ก็คือต่อมาเรื่อยๆนะครับ เป็นหรือว่าท้าวลัสเตียน หรือว่าเป็นต้นตระกูลหรือเป็นพ่อของทศกัณฐ์ต่อมา ระหว่างนั้นเนี่ยมียักษ์ชื่อนนทกนะครับ ที่มีหน้าที่ล้างเท้าให้เทวดาที่จะเข้าเฝ้าพระอิศวรนะครับ แล้วก็นนทกเนี่ยได้โดนกลั่นแกล้งตลอดเวลานะครับ จนทนไม่ไหวจนได้ขึ้นเข้าเฝ้าพระอิศวรนะครับ และพระอิศวรก็ได้ประทานพรให้มีนิ้วเพชรชี้ใครคนนั้นก็จะตายนะครับ ทีนี้นนทกเนี่ยก็ได้ชี้นิ้วไล่ฆ่าเทวดาบนสวรรค์ทำให้พระอิศวรเนี่ยได้ให้พระนารายณ์เนี่ยแปลงกายเป็นหญิงสาวมาปราบนนทกครับ นนทกเนี่ยก็เลยไม่พอใจว่าแบบพระนารายณ์มีกำลังมีสี่มือจะไปสู้อะไรได้นะครับ พระนารายณ์เนี่ยก็เลยสาปให้นนทกเนี่ยไปเกิดเป็นยักษ์มี10หน้า20มือชื่อว่าทศกัณฐ์ส่วนพระนารายณ์เนี่ยก็จะไปเกิดเป็นมนุษย์ธรรมดาชื่อว่าพระรามครับ หลังจากเหตุการณ์นี้นะครับ ก็ทำให้เทวดาเนี่ยต้องแบ่งกำลังมาสร้างกองทัพนะครับ เพื่อช่วยพระรามล่วงหน้านะครับ โดยมีฤาษีอยู่ตนหนึ่งนะครับ มีเมียสวยมากชื่อว่านางกาญจนา มีลูกสาวชื่อว่านางสวาหะนะครับ ทีนี้เนี่ยพระอินทร์ได้มาเห็นแล้วก็ชอบนะครับ จนมีลูกด้วยกันชื่อว่าพาลี ส่วนพระอาทิตย์เนี่ยก็ได้มาชอบแล้วก็เห็นนะครับ ก็เลยได้ชื่อว่าสุครีพ นางสวาหะเนี่ยได้เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างนะครับ จึงฟ้องพ่อตนเองนะครับทำให้พระฤาษีเนี่ยได้สาปให้พาลีและสุครีพได้กลายเป็นลิงทำให้สุครีพและพาลีได้วิ่งหนีเข้าไปในป่า ส่วนนางสวาหะนะครับ ถูกแม่สาปนะครับ ให้ไปยืนตีนเดียว มือเหนี่ยวกินลมนะครับ จะแก้คำสาปได้ก็ต่อเมื่อมีลูกนะครับ ฝ่ายพระอิศวรเนี่ยก็เลยได้ให้พระพายนะครับ มาปาอาวุธใส่เข้าปากนางสวาหะนะครับทำให้เกิดเป็นหนุมาน ส่วนฝ่ายพาลีและสุขีพนี่นะครับ พระอินทร์กับพระอาทิตย์ก็เลยได้สร้างเมืองขีดขินนะครับ ให้พาลีและสุขีพเนี่ยได้ปกครองอยู่ครับมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ พระอิศวรนะครับได้มอบนางดาราให้กับสุขีพนะครับ โดยฝากพาลีมาให้สุขีพนะครับ แต่พระนารายณ์ได้บอกว่าเป็นชายหญิงไม่ควรอยู่ด้วยกัน พาลีก็เลยบอกว่าเป็นพี่เนี่ยจะไม่มีวันแย่งของน้อง ถ้าเกิดแย่งของน้องนะครับ ก็จะต้องสอนพระรามจนตายครับ แต่ด้วยเหตุการณ์ต่างๆนะครับ ก็เลยทำให้พาลีได้นางดาราเป็นเมียครับ ตัดมาที่กรุงศรีอยุธยานะครับ มีกษัตริย์ชื่อว่าท้าวทศรถมีเมียอยู่ 4 คนนะครับ โดยมีเมียอยู่คนหนึ่งนะครับ ชื่อว่านางไกเกสีเนี่ยได้ช่วยท้าวทศรถออกรบนะครับ โดยเอามือสอดไปยังเพลารถนะครับทำให้ท้าวทศรถเนี่ยเห็นถึงความดีนะครับ ก็เลยให้พรไปหนึ่งข้อสามารถขออะไรก็ได้ครับ ต่อมานะครับท้าวทศรถเนี่ยอยากมีลูกก็เลยได้ทำพิธีขอลูกครับ ฝ่ายพระนารายณ์เนี่ยเห็นว่าถึงเวลาที่ต้องลงมาอวตารแล้วนะครับ ก็เลยได้ลงมาอวตารเป็นพระราม แล้วก็ได้มีลูกท้าวทศรถเนี่ยได้มีลูกทั้งหมด 4 คนก็คือ พระราม พระลักษณ์ พระพจน์ และพระสัตรุดครับ ทางฝ่ายนางมณโฑเนี่ยตอนที่ท้าวทศรถทำพิธีขอลูกนะครับ ได้มีการปั้นข้าวทิพย์นะครับทำให้นางมณโฑเนี่ยอยากกินก็เลยทศกัณฐ์เนี่ยก็เลยให้นางกากนาสูนะครับ ไปขโมยข้าวทิพย์นะครับ มาให้นางมณโฑกินจนเกิดกลายเป็นนางสีดานะครับ แต่ว่าพี่เพ่งเนี่ยได้ทำนายว่านางสีดาเนี่ยจะทำให้เกิดความอัปยศเป็นกาลกินีต่อบ้านเมืองนะครับ ก็เลยได้เอานางสีดาเนี่ยลอยน้ำไปนะครับ จนไปเจอฤาษีที่ชื่อว่าท้าวชนกนะครับ ก็เลยได้เลี้ยงเป็นลูกครับ เวลาผ่านไปนะครับ ประมาณ 16 ปีนะครับ นางสีดาเนี่ยก็โตแล้วนะครับ ก็เลยได้มีการหาคู่มาให้นางสีดานะครับ โดยพระลักษณ์กับพระรามเนี่ยก็ได้ไปด้วยนะครับ พระลักษณ์เนี่ยรู้ว่าพระรามเนี่ยชอบนางสีดานะครับ จึงทำการแบบยกศรไม่ขึ้นนะครับ แต่ว่าพอพระรามไปยกศรเนี่ยทำให้ยกขึ้นแล้วก็ได้เป็นคู่ครองกับนางสีดาต่อไปครับท้าวทศรถเนี่ยต้องการให้พระรามได้ครองราชสมบัติแทนนะครับ แต่ว่านางไกเกสีเนี่ยขอร้องให้พระพจน์ได้ขึ้นครองราชแทนครับ โดยมูลเหตุก็คือว่ามีนางค่อมกุดจีนะครับ ได้ไปเป่าหูให้เกสีเนี่ยไปขอให้ท้าวทศรถเนี่ยให้พระพจน์เนี่ยได้ขึ้นครองราชแทนครับมูลเหตุมาจากว่าพระรามเนี่ยเคยกลั่นแกล้งนางค่อมกุดจีให้อับอายนะครับ ก็เลยว่าให้พระพรตได้ครองราชย์แทนแล้วก็ให้พระรามเนี่ยออกบวชเดินป่าเป็นเวลา 14 ปี จึงกลับมาครองเมืองดังเดิมครับ ตัดไปที่เมืองลงกานะครับ ฝ่ายทศกัณฐ์เนี่ยก็ได้ออกพานางสนมและมเหสีเนี่ยไปชมป่านะครับ ก็เลยได้ให้ชิวหาเนี่ยสามีของนางสำนักขาเนี่ยได้เฝ้าเมืองนะครับ โดยชิวหาเนี่ยได้เอาลิ้นเนี่ยขยายร่างกายใหญ่แล้วก็เอาลิ้นเนี่ยคุมเมืองไว้นะครับ ทศกัณฐ์กลับมาไม่เห็นเมืองก็เลยได้ตัดลิ้นนะครับของชิวหาทำให้ชิวหาสิ้นใจตายทำให้นางสำนักขาเนี่ยเสียใจมากครับ นางสำนักขาเนี่ยเสียใจมากได้เข้าไปในป่านะครับ ไปเจอพระลักษณ์พระรามนางสีดาที่ตั้งอาสมอยู่นะครับ นางสำนักขาเนี่ยเห็นรูปลักษณ์ของพระลักษณ์และพระรามเนี่ยชอบแล้วก็อยากถวายตัวเป็นสนมนะครับ แต่พระลักษณ์กับพระรามเนี่ยไม่เล่นด้วย จึงจะเข้าไปทำร้ายนางสีดา พระลักษณ์เลยได้ตัดหู ตัดจมูก ตัดมือตัดเท้านางสำนักขา นางสำนักขาเนี่ยจึงกลับไปฟ้องทศกัณฐ์ครับ บอกว่านางสีดาเนี่ยมีรูปลักษณ์ที่สวยมากทำให้ทศกัณฐ์เนี่ยอยากได้นางสีดามาเป็นชายา จึงให้มารีชเนี่ยแปลงกายเป็นกวางทองครับล่อหลอกนางสีดาเนี่ยเห็นก็เลยอยากได้นะครับ ก็ได้พระรามเนี่ยไปพระรามเนี่ยได้แผงศรไปโดนมารีชนะครับ ก่อนสิ้นใจตายนะครับ มารีชก็เลยได้ร้องเรียกแปลงเป็นพระรามเป็นเสียงเป็นพระรามนะครับทำให้พระลักษณ์ออกมาช่วยทำให้นางสีดาเนี่ยอยู่ที่อาสมคนเดียว ดังนั้นนะครับทศกัณฐ์จึงได้แปลงกายมาเป็นฤาษีนะครับ บอกว่าให้ไปอยู่กับทศกัณฐ์แต่นางสีดาไม่ยอมไปนะครับ ก็เลยทศกัณฐ์เนี่ยก็เลยได้คืนร่างกับดังเดิม และได้อุ้มนางสีดากลับไปยังเมืองลงกาครับ ระหว่างนั้นเนี่ยระหว่างเหาะไปนะครับ มีนกสดายุนะครับ ได้บินมาเห็น ก็เลยบอกว่าข้าเนี่ยไม่กลัวใครในสามภพนี้ จะมีแค่พระนารายณ์แล้วก็ธรรมรงค์ที่พระอิศวรเนี่ยได้มอบให้นางสีดาไว้ ดังนั้นเนี่ยทศกัณฐ์ก็เลยได้ถอดแหวนจากมือนางสีดาเนี่ยขว้างใส่นกสดายุนะครับทำให้นกสดายุเนี่ยสิ้นใจตายแต่ก่อนตายนะครับ นกสดายุได้รอให้พระรามมาเจอนะครับ ก็เลยได้บอกไปว่าทศกัณฐ์เนี่ยได้รักนางสีดาไปแล้วครับสีดาเนี่ยก็เลยตั้งใจจะไปช่วยนางสีดากลับคืนมานะครับ โดยระหว่างทางเนี่ยก็ได้เจอกับหนุมานและสุคีพครับ โดยสุครีพเนี่ยก็เลยได้บอกว่า จะต้องไปเอาพลทหารที่เมืองขิดขินนะครับ แต่ว่าต้องไปจัดการกับพาลีที่เคยสาบานไว้ก่อน ก็เลยพาลีเนี่ยพระรามเนี่ยก็เลยได้ยิงศรไปโดนพาลีจนตายครับ ก็เลยได้เมืองขิดขิน แล้วก็มีเมืองชมพูนะครับ เข้ามาร่วมทัพด้วย แล้วก็ไปต่อสู้กับยักษ์ต่างๆ มากมายต่อไปครับ ก็ขอจบครึ่งเรื่องไว้แค่นี้นะครับ ในเรื่องราวรามเกียรติ์เนี่ยยังมีเรื่องราวอีกมากมายนะครับ สามารถติดตามต่อได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ